ไปดูกลุ่มผู้สูงอายุค่ะเขามีการทยอยถอนเงินเบี้ยผู้สูงอายุงวดของเดือนกันยายน 2566 กันนะคะ โดยผู้สูงอายุชาวหาดใหญ่ค่ะได้มีการทยอยเข้าไปที่ธนาคารกรุงไทยถอนเงินหรือว่าเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุงวดของเดือนกันยายนเพื่อนำไปจับจ่ายสิ่งของจำเป็นด้านของกรมบัญชีกลางก็ได้มีการเตรียมโอนเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุโครงการสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่มอีก100 บาทเริ่มกันยายนนี้ค่ะ บรรยากาศที่ธนาคารกรุงไทยสาขาถนนเพชรเกษมหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาบรรดาผู้สูงอายุในพื้นที่ต่างก็พกสมุดบัญชีธนาคารพร้อมกับบัตรประจำตัวประชาชนค่ะทยอยเดินทางเข้าไปใช้บริการถอนเงินบริเวณเคาน์เตอร์ของธนาคารกรุงไทยตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่เนื่องจากวันนี้นะคะคือวันที่ 8 กันยายนเป็นวันที่รัฐบาลโอนเงินเข้าบัญชีผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปตั้งแต่ 600 บาทถึง 1,000 บาทตามขั้นบันไดอายุซึ่งงวดเดือนกันยายนนะคะเป็นงวดสุดท้ายของปีงบประมาณ 2566 ผู้สูงอายุรายหนึ่งเล่าให้ทีมข่าวฟังค่ะว่าปกติเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุจะโอนเข้าบัญชีทุกวันที่ 10 ของทุกเดือนแต่เผอิญว่าเดือนนี้ตรงกับช่วงเสาร์อาทิตย์เป็นวันหยุดราชการเลยทำให้มีการโอนเงินเข้าบัญชีเร็วกว่าปกติเมื่อทราบข่าวจึงเดินทางมาถอนเงินที่ธนาคารทันทีเพื่อที่จะได้นำเงินไปใช้จ่ายสิ่งของที่จำเป็นรวมถึงเป็นค่าข้าวที่กินในแต่ละวันด้วยเพราะว่าตอนนี้ไม่มีอาชีพแล้วก็อายุก็ 70 ปีแล้วแต่ละเดือนก็ต้องรอคอยเงินส่วนนี้จากรัฐบาลรวมกับของสามีเป็นรายได้ดำรงชีพในแต่ละวัน
ขึ้นนะลูก แต่ถ้าว่าเขาให้เทียมนี้ก็ได้เราก็อยู่ได้นะอยู่ปานนี้ก็รู้สึกว่าก็ดีลูก ป้านั้นสำหรับป้านั้นดีมากเพราะเราได้ใช้จ่ายอยู่กับเบี้ยตรงนี้เบี้ยผู้สูงอายุ แต่ถ้าไม่มีเบี้ยผู้สูงอายุจะลำบากกว่านี้ป้าก็มาทุกเดือนดิ <laughs> คือพอได้เบี้ยปุ๊บก็มาปั๊บนี่เลยว่าจะเบี้ยข้าวมาเลย
ขณะที่กองทุนผู้สูงอายุครับได้อนุมัติแนวทางการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ในปีงบประมาณ 2566 ในอัตรา 100 บาทต่อเดือนนะครับเป็นระยะเวลา 6 เดือนก็คือตั้งแต่เดือนเมษายนจนถึงเดือนกันยายนปีนี้นะครับโดยกรมบัญชีกลางจะโอนเงินให้แก่ผู้มีสิทธิ์เริ่มดีเดย์งวดแรกวันที่ 12 กันยายนซึ่งทางธนาคารกรุงไทยแต่ละสาขาได้มีการเปิดให้บริการยืนยันตัวตนผ่านระบบ eKYC พร้อมให้บริการผูกพร้อมเพย์ก่อนที่จะมีการโอนเงินให้กับผู้ที่มีสิทธิ์นะครับ ทั้งนี้สำหรับผู้ที่ไม่สามารถผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนได้เฉพาะกรณีผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน 60 ปีขึ้นไปสามารถแจ้งความประสงค์ให้โอนเงินเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นได้นะครับหรือว่าเข้าบัญชีบุคคลอื่นโดยสามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มหนังสือให้ความยินยอมได้ทางเว็บไซต์โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 หรือขอรับได้ที่กรมบัญชีกลางสำนักงานคลังจังหวัดทุกจังหวัด หรือว่ายื่นเอกสารภายในวันที่ 17 พฤศจิกายนนี้นะครับ สำหรับผู้มีสิทธิ์รับเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการนี้นะครับมีการแบ่งกลุ่มการโอนเงินตามวันเดือนปีเกิดดังต่อไปนี้นะครับ 1 ก็คือเกิดก่อน 1 เมษายน 2506 เนี่ยจะได้รับสิทธิ์ของเดือนเมษาถึงกันยายนปีนี้นะครับจำนวน 600 บาท 2 เกิดระหว่าง 1 ถึง 30 เมษายน ปี 2506 ได้รับสิทธิ์ของเดือนพฤษภาคมถึงกันยายน 2566 ในจำนวนเงิน 500 บาท 3 เกิดระหว่างวันที่ 1 ถึง 31 พฤษภาคม ปี 2506 ได้รับสิทธิ์ของเดือนมิถุนายนถึงกันยายน ในปีนี้จำนวนเงิน 400 บาท และ 4 ครับเกิดระหว่างวันที่ 1 ถึง 30 มิถุนายน ปี 2506 จะได้รับสิทธิ์ของเดือนกรกฎาคมถึงกันยายน ได้รับเงิน 300 บาท และเกิดระหว่าง 1 ถึง 31 กรกฎาคม 2506 จะได้รับสิทธิ์ของเดือนสิงหาคมถึงกันยายน และก็เกิดระหว่าง 1 ถึง 31 สิงหาคม 2506 นะครับ จะได้รับสิทธิ์เดือนกันยายนในจำนวนเงิน 100 บาทครับ
สำหรับไทม์ไลน์การโอนเงินสงเคราะห์เรียงลำดับต่อไปนี้นะคะ 1 ก็คือเงินในเดือนกันยายนผู้มีสิทธิ์ที่เกิดก่อน 1 มกราคม 2494 เงินจะโอนเข้าในวันที่ 12 กันยายน 2566 เกิดระหว่างวันที่ 1 มกราคม 2494 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2500 จะโอนเงินเข้าบัญชีในวันที่ 13 กันยายนนี้และก็เกิดระหว่างวันที่ 1 มกราคม 2501 จนถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2506 จะโอนเงินเข้าบัญชีในวันที่ 14 กันยายนนี้ค่ะ 2 ค่ะ เงินในเดือนตุลาคมนะคะ จะโอนเงินเข้าในวันที่ 6 ตุลาคม 2566 สำหรับผู้ที่เกิดก่อน 1 กันยายน 2506 ส่วน 3 ค่ะ เงินในเดือนพฤศจิกายนนะคะ จะโอนเข้าในวันที่ 6 พฤศจิกายน 2566 สำหรับผู้ที่เกิดก่อน 1 กันยายน 2506 และก็ 4 เงินในเดือนธันวาคมค่ะ จะโอนเข้าบัญชีในวันที่ 6 ธันวาคม สำหรับผู้ที่เกิดก่อน 1 กันยายน 2506 เช่นเดียวกันค่ะ
นี่ก็เป็นการเข้ามาช่วยเหลือเพิ่มเติมนะครับสำหรับผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ คือปกติก็จะได้ตามขั้นอายุอยู่แล้วแหละตั้งแต่
ค่ะ
600 ถึง
ถึง 1,000 ค่ะ
1,000 บาท อันนี้ก็เพิ่มมาให้คนละ 100 บาท ตามที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือเป็นผู้ที่มีรายได้น้อยนะครับ ถ้าเกิดว่า
ค่ะ
มีข้อสงสัยเข้าไปสอบถามไปที่ธนาคารกรุงไทย หรือว่าสำนักงานคลังจังหวัดทุกจังหวัดนั่นเองนะครับ
ค่ะ